หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงเรื่องนี้ต้องแชร์ ไปติดตามการดำเนินงานสิทธิ์บัตรทองที่โรงพยาบาลหลังสวนจังหวัดชุมพร ช่วยลดค่าใช้จ่าย และทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ดีขึ้นค่ะ โรงพยาบาลหลังสวนเป็นโรงพยาบาลระดับ S+ ขนาด 120 เตียง ทำหน้าที่เป็นโหนดให้ 5 อำเภอตอนใต้ของจังหวัดชุมพร ได้แก่อำเภอหลังสวน ละแม พะโต๊ะ ทุ่งตะโก และสวี มีบทบาทสำคัญในการรับส่งต่อ และบริการรักษาพยาบาล อาทิ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ไตเทียม โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจเป็นต้น ปัจจุบันดูแลประชากรในพื้นที่รวม 70,000 คน และมีเตียงที่ให้บริการจริง มากกว่าที่กำหนดเกือบ 60 เตียง ทำให้ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินชดเชยค่าบริการ เนื่องจากต้องดูแลประชากรในอำเภอรอบข้างเป็นจำนวนมาก แต่รายได้ไม่สมดุลกับค่าใช้จ่าย และอัตรากำลังของบุคลากรไม่เพียงพอ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงลงพื้นที่รับฟัง และร่วมกันปรับรูปแบบการดำเนินงาน โดยเฉพาะการเบิกจ่ายในสิทธิบัตรทอง เพื่อให้ครอบคลุมสะดวกรวดเร็ว สอดคล้องกับการดำเนินงานจริงทำให้โรงพยาบาลดูแลผู้ป่วยต่อไปได้อย่างเต็มศักยภาพ รวมถึงสนับสนุนบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ครับก็ในส่วนของโรงพยาบาลหลังสวนนะครับก็เป็นโรงพยาบาล M2 นะครับหรือว่า S+ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายครับรับผิดชอบ5อำเภอโซนใต้นะครับปัญหาส่วนใหญ่ที่เรามีก็คือเรื่องของปัญหาของผู้ป่วยที่มารับการรักษานอกเขตนะครับซึ่งมีหลากหลายครับซึ่งเป็นโรคที่มีความสำคัญและมีค่าใช้จ่ายสูง เราก็เป็นห่วงเรื่องนี้ครับที่จะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับก็ทางทีมสปสช.ที่ได้มาให้คำแนะนำเนี่ยครับก็พบว่าปัญหาที่เรากังวลเนี่ยได้หมดไปเรื่องของ OP Anywhere ครับไปรักษาที่ไหนก็ได้เราสามารถเบิกได้ทุกสิทธิ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้รับการคลี่คลายลงนะครับผมคิดว่า OP Anywhere เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์โรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ที่มีประชากรน้อยถึงแม้ว่าได้รับการจัดสรรค่าหัวในปริมาณที่จำกัดก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังมีช่องทางในการเบิกจ่ายที่หลากหลายนะครับเรื่องระบบรอยต่อเนี่ยจริงๆของชุมพรเนี่ยก็เป็นวันคัพนะครับก็คือบัตรประชาชนใบเดียวได้ทั้งจังหวัดอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของสิทธิบางอย่างที่สปสช.เปิดเอาไว้อยู่นะครับซึ่งนับแต่นี้ต่อไปผมคิดว่ามีความเข้าใจมากขึ้นนะครับผมคิดว่าประชาชนสามารถเข้ารับบริการได้ทั่วถึงในทุกโรงพยาบาลอย่างเต็มศักยภาพครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็พยายามที่จะเก็บทุกเม็ดนะครับเพื่อให้ ได้นำงบประมาณมาใช้กับผู้ป่วยได้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ครับผม
อยากจะเรียนให้ทราบตั้งแต่แรกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีหมอเพียงประมาณ 66,000 คนนะครับซึ่ง อยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ 55% ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทั้งประเทศเนี่ยต้องพยายามหาทางแก้ไขหนึ่งก็คือเพิ่มคุณหมอผลิตคุณหมอมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พยายามทำให้มีการกระจายไปอย่างทั่วถึงทั้งประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยผมเป็นห่วงเรื่องรพสต.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพราะขณะนี้เรามีพรบสาธารณสุขปฐมภูมิซึ่งออกมา 2562 ว่าอีกสัก 7-8 ปีข้างหน้าเราจะต้องมีรพสต. 6,500 แห่งเรากำลังผลิตคุณหมอเวชศาสตร์ครอบครัวอย่างไม่เพียงพอนะครับในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยตำแหน่งของคุณหมอเวชศาสตร์ครอบครัวควรจะอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดหรืออย่างน้อยโรงพยาบาลชุมชนใหญ่ๆโดยอาจจะมี2คนต่อ1ตำแหน่งและก็ผลัดกันมาอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลฉะนั้นผู้ใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยต้องมา นั่งคุยกันและก็แก้ปัญหาให้ครบวงจร
ตอนแรกเราคิดว่าอาจจะมีปัญหาเยอะนะครับแต่เท่าที่มาดูจริงๆเนี่ยปัญหาไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแล้วก็คิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยพยายามช่วยตัวเองในบริบทที่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลหลังสวนเป็นโรงพยาบาลพิเศษนะครับก่อนก็มีการพัฒนาโรงพยาบาลจนกระทั่งเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่โตใช้เตียงถึง178เตียงเราลงมาดูถึงการเป็นไปได้ในการที่จะสนับสนุนงบประมาณในส่วนต่างๆก็อาจจะมีเรื่องของความเข้าใจในเรื่องการเบิกจ่ายเล็กน้อยนะครับแล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างจะมุ่งเน้นร่วมกันอย่างเช่นการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคที่ควรจะมีการเน้นมากขึ้นการตรวจคัดกรองในกลุ่มวัยต่างๆถ้าหากพัฒนาบริการกับพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นรายได้ก็จะมากขึ้นสปช.ก็จะสนับสนุนได้มากขึ้นนะครับเราพยายามจะดูว่างบประมาณที่เราจัดมาเนี่ยท่านได้รับหรือว่าเบิกไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรามีประสบการณ์ลงมาดูเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะเบิกไม่ครบอย่างวันนี้เราเสนอว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเชื่อมข้อมูลกับสปช.เลยจะได้ไม่ต้องมามีการมาตรวจว่าได้เบิกครบถ้วนหรือไม่กับอีกส่วนหนึ่งถ้าเราเปิดตลาดของบางเรื่องขึ้นมาเช่นการดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างครบวงจรทุกคนได้รับบริการการดูแลผู้ป่วยที่ต้องคัดกรองมะเร็งต่างๆครบถ้วนเราเชื่อว่าตรงนี้อยู่ในศักยภาพที่โรงพยาบาลทำได้ก็จะทำให้รายได้ต่างๆเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยซึ่งรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการทำงานไม่ได้เกิดจากการอยู่ๆเราเติมเงินเข้ามาแล้วก็ไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับเราก็หวังว่าเรามาพูดคุยจะได้เป็นประโยชน์กับทางโรงพยาบาลนะครับ
ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือกปท.โดยจัดโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเปิดสอนตั้งแต่ปี 2559 มีนักเรียนเข้าร่วมรวม 75 คน นักเรียนที่มีอายุสูงสุดคือวัย 86 ปี เป็นการจัดพื้นที่และกิจกรรมให้ผู้สูงอายุมีกลุ่มสังคมร่วมกันสร้างความสุขให้แก่ผู้สูงวัยช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรงลดโอกาสในการติดบ้านติดเตียงค่ะ
ตอนเช้าก็เคารพธงชาติมาให้ทันเวลาอยู่หลังสวนนะคะอยู่ตลาดหลังสวนขับรถมอเตอร์ไซค์มา เสร็จแล้วก็พอมาถึงโรงเรียนก็เข้าเคารพธงชาติเสร็จแล้วก็กิจกรรมหน้าเสาธงออกกำลังกายมั่งแล้วแต่ที่เขาจะให้ทำพอเสร็จตรงกิจกรรมนั้นก็เข้าไปห้องแช่เท้าแล้วก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็เข้ามาสอนวิชาบางวันก็พุทธศาสนาบางวันก็กิจกรรมทำอาหารเกี่ยวกับสุขภาพทำให้สุขภาพแข็งแรงสมองดีความจำดีทำอะไรก็ไม่ช้ารวดเร็วหมดสนุกทุกวันแล้วก็ทำให้เราสบายใจอยู่อายุ70ไม่ได้รักษาโรคอะไรเลย ไม่ได้เป็นโรค
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย